ำตาลเขาตกตอนกลางคืน ตอนตีหนึ่งตีสองทุกคืน เรน่าก็สงสัยแล้วเพราะอะไรทำไมถึงน้ำตาลตกบ่อยจังเลย เพราะอะไรตื่นเช้ามาพี่กินอะไร พี่ให้แฟนพี่กินอะไร เขาบอกว่าตื่นเช้ามาเขาให้กินเต็มที่เลย เพราะว่าน้ำตาลเขาน้ำตาลของเขาอ่ะมันมันมันสูงมาก มันสูง มันสูงมากเขาก็เลยสงสารแฟนเขา แต่เขามาควบคุมการกินตอนเย็น แปลว่าอะไร แปลว่าตอนเช้าเขาให้กินเต็มที่ เรน่าก็เลยบอก เอ๊ะ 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 การกินเต็มที่ของพี่แปลว่าอะไร แสดงว่าคุณพี่ผู้หญิงไม่ได้เข้าใจเรื่องของคาร์โบไฮเดรต คุณพี่ผู้หญิงไม่เข้าใจเรื่องว่าคาร์โบไฮเดรตกินเข้าไปแล้วมันจะแปลงร่างกายเป็นน้ำตาล ทันไหมคะ การ
การแปลงร่างกาย
เป็นน้ำตาลคือคือ
ข้าว แป้ง น้ำตาล
ตาลขนมปังอะไรใดๆก็ตาม แล้วเคสเนี้ยเรน่าถามว่าตอนเช้าพี่กินอะไร บางทีพี่ทำกับข้าวกินเองนะ พี่หุงข้าวเองนะ คุณรู้ไหมว่าการหุงข้าวเรน่าไม่ได้ว่าไม่ดี ดี แต่เรน่าว่าน้ำตาลของพี่เขาอะแปดจุดกว่านี่แหละ สะสมนะ เรน่าไม่รู้ตัวเลขที่ปลายนิ้วเท่าไหร่ แต่น้ำตาลสะสมเขาเยอะมาก เรน่าก็เลยบอกว่าถ้ายังไงหนูแนะนำให้พี่ข้อแรกคือพี่ต้องลดระดับน้ำตาล โดยการที่จัดการกินแบบสองหนึ่งหนึ่ง ทุกคนรู้จักสองหนึ่งหนึ่งไหม ใครรู้จักสองหนึ่งหนึ่งกดหนึ่ง ถ้าใครไม่รู้จักกดสองหนึ่งหนึ่งกดศูนย์ได้ไหม ถ้าใครไม่รู้จักสองหนึ่งหนึ่งกดศูนย์ได้ไหมคะ อ่า โอเค ใครรู้จักสองหนึ่งหนึ่งกดหนึ่ง ใครไม่รู้จักสองหนึ่งหนึ่งกดศูนย์
อืม สองหนึ่งหนึ่งทุกคนรู้จัก
ไหม
นะคะ
สวัสดี อิมมี่
อิมี่มาถึงบ้านหรือยัง หรือว่า
ยังอยู่ท่องเที่ยวต่อนะคะ เดินทางปลอดภัยนะ อ่า โอเค สองหนึ่งหนึ่งคือผักสองส่วน เวลาทานข้าวทานอาหารทุกคน เวลาทานข้าวทานอาหารทุกคน จานข้าวแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรน่าวาดรูปให้ดูนะ <coughs> ทานข้าวทานอาหาร เราเราเราจัดข้าวแบบนี้ค่ะ จานข้าวนะเรน่าวาดรูปก่อน อ่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ อันนี้คือสองคือผัก แล้วก็หนึ่ง หนึ่งคือคาร์โบไฮเดรต แล้วก็โปรตีนนะคะ โอเคไหมอ่ะ จึ๊กจึ๊กจึ๊กจ้าไหมฉันล่วงอะเธอ แตนแดนมาแล้ว โอเค เก่งมากค่ะ บางคนรู้ บางคนไม่รู้ อ่ะ ไม่เป็นไร สำหรับคนที่ไม่รู้ได้เลย การทานทานแบบนี้ค่ะ อันนี้หัวกลับนิดนึง ผักสองส่วน ให้คุณทานผักให้ได้สองส่วน โปรตีนหนึ่งส่วน <coughs> โปรตีนประกอบไปด้วยอะไร ไข่ ไก่ ปลา หมู อันเนี้ย ส่วนตัวนี้คือคาร์โบไฮเดรตหนึ่งส่วน ทานผักก่อนนอนทุกมื้ออาหาร ทานผักก่อนมื้ออาหารเนี่ยค่ะ มีผัก มีข้าว มีแป้ง มีน้ำตาล แล้วก็มีโปรตีน ทานแบบนี้เขาเรียกว่าทานสองหนึ่งหนึ่ง จะทำให้เขาอิ่มนานขึ้น จะทำให้เขาไม่หิวจุกจิก โอเคไหม ไม่หิวจุกจิกนะคะ ข้อหนึ่งก็คือเขาต้องทานสองหนึ่งหนึ่ง ข้อสองก็คือว่าทานเป็นมื้อๆ ทานเป็นมื้อๆแปลว่าตอนเช้านะคะ ตอนเช้าก็ทานสองหนึ่งหนึ่งแบบนี้แหละนะคะ ตอนเช้านะคะ ตอนเช้าแล้วก็เว้นไปสี่ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ทานสองหนึ่งหนึ่งเหมือนกัน สองหนึ่งหนึ่ง ประกอบไปด้วยอะไรผักสองส่วน โปรตีนหนึ่งส่วน คาร์โบไฮเดรตหนึ่งส่วนเหมือนกัน มื้อเที่ยงนะคะ มื้อเที่ยง อันนี้เรน่าจะวาดรูปให้ดู แล้วก็มื้อเย็นค่ะ มื้อเย็นก็สองหนึ่งหนึ่งเหมือนกัน มื้อเย็นเนี่ยพยายามจัดสรรให้มันได้เร็วขึ้น อาจจะหกโมงทุ่มหนึ่งนะคะ โอเค เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ทีเนี้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าสี่
สี่ สิบสอง นะคะ มื้อเย็นนะคะ อันนี้เรน่า
เพิ่งคิดออกว่าเรน่าเขียนปากกาได้ อันเนี้ยคุณอาจจะเป็นรอยยิ้มที่เรน่ายิ้มให้ทุกคนนะ อันนี้เช้า เช้าเนี่ยกินข้าวเจ็ดโมงนะคะ ให้เว้นไปสี่ชั่วโมงกินเที่ยง ให้เว้นไปอีกสี่ชั่วโมงกินเย็น อันนี้เทคนิคในการลดน้ำตาลนะคะ คำถามคือการลดน้ำตาลเนี่ย แต่เคสเนี้ยที่เขาลดน้ำตาลไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าเขาอะพยายามที่อยากจะกลัวลูกกลัวแฟนเขาอะจะจะเป็นอะไรไป สิ่งที่เขาทำก็คือเขาให้ตอนเช้ากินเต็มที่ ตอนเที่ยงกินได้ ตอนเย็นเนี่ยกินนิดเดียว ผลปรากฏว่าน้ำตาลเขาตก การที่เขากินน้ำน้ำตาลตกเลยนะ แก้ข้อแรกเลย คุณยังไงคุณก็ตก เพราะยาฉีดเหมือนเดิม แต่คุณกินนิดเดียว
คุณต้องกินให้อิ่ม
แล้วให้เข้าใจว่ากินแบบสองหนึ่งหนึ่ง ใครฟังทานกดใจ ทานแบบนี้ผ่านหนึ่งเดือนตอนกลางคืนฉี่ครั้งเดียวคอไม่แห้ง สุดยอด สุด
ยอด
สุดยอดมากนะคะ พี่เลน่ามันพูดง่ายแต่มันหิวบ่อย เข้าใจ มันหิวบ่อยมาก มันไม่ได้กินหรอกสี่ สี่สิบสองอะทำไม่ได้เลย เข้าใจ การกินไม่ได้เหตุผลเพราะอะไร เพราะคุณไม่ได้สารอาหารตามที่ร่างกายต้องการ คุณไม่เข้าใจว่าร่างกายต้องการอะไร ร่างกายต้องการสารอาหารเท่าไหร่นะคะ ข้อต่อมาเทคนิคที่เลน่าให้เขาคือดื่มน้ำเปล่า น้ำเปล่าเนี่ยพยายามให้ได้ประมาณสองขวด ขวดที่หนึ่งเนี่ย <coughs> เลน่าแนะนำเป็นชา ด้วยความที่ว่าเขาเป็นเบาหวานสูงมาก เลน่าก็เลยแนะนำตัวนี้ ตัวนี้คือชุดฟิลเกต
นะคะ ชุดฟิลเกตที่ช่วยในเรื่องของการ
ลดน้ำตาลได้ ลดได้ยังไง เขาใช้กลไกธรรมชาติ คนส่วนใหญ่เว้นชั่วโมงการทานไม่ได้ คนส่วนใหญ่หิว แล้วก็หิว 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 แปลว่าหิวบ่อย
ใครเป็นกดหนึ่งมา ใครเป็นกดหนึ่งมาค่ะ หิวตลอดเวลาเลยค่ะ
พยาบาลเลน่า เอาจริงพี่ก็พยายามแล้วนะ แต่พี่ทำไม่ได้ พี่พยายามที่อยากจะไม่กินไม่อยากจะมอง แต่ใจเจ้ากรรม ตาเจ้ากรรมดันไปเห็น เข้าใจค่ะ เข้าใจในความรู้สึกของคนที่เป็นเบาหวาน เชื่อไหมว่าร่างกายของคุณอ่ะ คุณแบะเบรกตัวเองไม่ได้ เชื่อไหมว่าร่างกายของคุณอ่ะ พยายามที่จะทำไม่ได้เพราะอะไร เพราะคุณเกิดภาวะการดื้ออินซูลิน
เรน่าจะอธิบายเรื่อง
ดื้ออินซูลินให้ฟังนะคะ ใครอยากฟังไหม ใครอยากฟังกดสองได้ไหมคะ กดแชร์ก็ได้ค่ะ ใครอยากฟังกดแชร์ค่ะ ภาวะการดื้ออินซูลินเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกินข้าวนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกินข้าว กินแป้ง กินน้ำตาล กินขนมปัง อ่า ร่างกายมันจะแปลงร่างกายเป็นน้ำตาล มันจะเปลี่ยนรูปเป็นน้ำตาล มันเหมือนแบบคุณเห็นเม็ดเกลือไหม เม็ดเกลือเจอความร้อน เจอน้ำ มันจะละลายเป็นน้ำ มันจะเป็นน้ำเค็มถูกต้องไหม น้ำตาลเมื่อ เมื่อร่างกาย เมื่อน้ำตาลมันเป็นเม็ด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  บางอันบางเจ้าก็คือเป็นเม็ดก้อนเลยนะ น้ำตาลปี๊บก็เป็นเหนียวปี๊บเลย แต่พอเจอน้ำร้อน เจอน้ำเข้าไป ละลายกลายเป็นน้ำเปล่า
ร่างกายก็เหมือนกัน
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกินข้าว
ข้าว กินแป้ง
กินน้ำตาล กินขนม โดยเฉพาะมันมีค่าดัชนีน้ำตาลสูง มันจะเป็นแบบนี้ มัน
มันจะขึ้นสูงแบบ
นี้ปุ๊บ พอขึ้นสูงมันก็จะตกลงต่ำแบบนี้ค่ะ
อ่ะ โอเค มันจะขึ้นสูงแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อันเนี้ยคือเส้นที่เป็นปกติใช่ไหม อันเนี้ยคือเมื่อเรากินข้าว กินแป้ง กินขนมปัง กินเข้าไปปุ๊บ ร่างกายจะแปลงร่างกายเป็นน้ำตาล
โป้
อุ้ย <laughs> เด็กเด็กมาหนึ่งคน
โป้
ทานผักเม็ดได้ไหมคะ
สองคน
เลน่าเลน่าไม่แนะนำให้ทานผักเม็ด เลน่าแนะนำให้ทานไฟเบอร์ดีกว่า อ่ะ สวัสดีค่ะ แอะอ่ะ ปีนด้านหลังค่ะ ปีนด้านหลังนี่ ปีนด้านหลัง อ่ะ เหยียบกระเป๋าแม่เดี๋ยวนะ
โอ้ยน่าเบื่อโอ้ย
นะ เออ อ่ะ
นั่นแหละค่ะ ตัว
ตัวนี้นะคะ ขึ้นมาข้างหลังเนี่ย หน้าผากไปโดนอะไรมา โอ้ย
โดนป๋าปอก
ป้าป๊อกคืออะไร
ปอกปอก
อ่ะ โอเค เดี๋ยว เออ จบ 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 มาแล้วค่ะ มาสองตัวเลยค่ะ วันนี้สองตัว <laughs> สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอะไรคะ
ที่น้ำกัน
น้องขวัญค่ะ อันนี้ชื่อน้องอะไรคะ
ปักใจ
ชอบใจค่ะ มาสองตัวเลยค่ะวันนี้ <laughs> ขึ้นได้ไหม อ่ะ ขึ้น ขึ้นได้ไหมจ๊ะ อันนี้บอลลูนหัวใจทานได้ไหม บอลลูนหัวใจทานได้ค่ะ ทานได้ไม่เป็นไรค่ะ
ใจใจเลย
แล้วก็อันนี้นะ เวลาเรากินข้าวไป สมมติว่ากินข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า กินเข้าไปปุ๊บมันจะแปลงร่างกายเป็นน้ำตาล พอแปลงร่างกายเป็นน้ำตาล คุณดูดน้ำหวานน้ำชง อะไรใดๆก็ตาม กินเข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นสูงแบบนี้ พอขึ้นสูงมันจะตกลงต่ำ
กลัวไงหลังอ่ะ
พอตกลงต่ำ สิ่งที่คุณจะต้องเจอ เหนื่อยค่ะ เพลียค่ะ หิวค่ะ ง่วงค่ะ
ไอ้ขวัญฉันตก
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าอันนี้คือกินน้ำตาลนะ อันนี้คือกินน้ำตาล แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณกินโปรตีนนะคะ
อืมกลัวตก
น้อง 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 คุณกินโปรตีน โปรตีนประกอบไปด้วยอะไร ไข่ ไก่ ปลา หมู ถ้าเกิดคุณกินโปรตีนน่ะ สิ่งที่คุณจะเจอคือ
อืมถึงแล้ว
มันจะทำให้น้ำตาลไม่พุ่ง มันจะทำให้คุณอิ่มนานขึ้น มันจะทำให้ร่างกายเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มัน มัน มันเว้นชั่วโมงการทานได้ ซึ่งเคสเนี้ย เชื่อไหมว่า เขากินเป็นหลักคือคือราดหน้าก๋วยเตี๋ยว กินข้าว แต่ข้าวเยอะ ข้าวเยอะมาก เรน่าบอกว่าพี่อย่าว่าหนูนะ หนูขอเอาชัดๆ พี่ลองไปทำเชื่อไหมว่าพี่จะลดน้ำตาลได้ จากการที่พี่กินโปรตีนแล้วอย่ากินข้าวเยอะ พี่ต้องรู้จักการแลก carb นะคะทำตามพยาบาลเรน่าน้ำตาลลดได้จริงค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้ากินแบบตามสูตรนี้น้องเรน่าบอกกี่เดือน
อาตูตากัน
จะ
ขวัญขวัญตัว
ลดน้ำตาลสะสมถึงจะลดคะ
อาจะ
เออจะจะบอกว่ามัน
อา
ขออภัยนะคะวันนี้เอ่อเอ่อพยาบาลเรน่าเปลี่ยนไปนะคะทุกคนเอ่อ <laughs> กี่เดือนเหรอคะ
เอเอ เอ
ไม่เกินสามเดือนต้องใช้เวลาสามเดือนอยู่แล้วสามเดือนอยู่แล้วค่ะ
เออาอาตู
ใช่เรื่องการนับ carb เข้ามาช่วยด้วยค่ะแน่นอนค่ะต้อง
จะอ้อมจัง
เออต้องเอ้าหักแล้ว มันหักอะลูก ไม่หัก ไม่หัก ไม่หักหายไปไหนนะ
โอ๊ย
เออ ไม่หักนะคะ
ขอไม่อันนึง
ใช่เรื่องการนับ carb ช่วยด้วย ใช่ค่ะ แต่ง่ายกว่านั้นคือ เชื่อไหมว่าตัวเนี้ยมันลดได้จริง เดี๋ยวนะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้มันมันทำ
อ่าเออเออ
มันทำให้เราอิ่มนานขึ้น
ที
เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าจะไม่ได้ยินเสียงแล้วอ่ะเดี๋ยว
อาอาเป็นแบบนี้เหรอ
อื ม
ใช่ ร่างกายมนุษย์จ้า อันนี้ร่างกายมนุษย์เห็นไหม
ฮัลโหลฮัลโหล
ป้า ป้าติดไว้อธิบายคนไข้ให้คนไข้เข้าใจ เวลาคนไข้มาที่คลินิกเห็นไหมคะ
ได้ยินไหมค
ดูดิ
เออ
ะ
อืม นั่นแหละ
เป็นแบบนี้เหรอ
ใช่ ร่างกาย ร่างกายมนุษย์เป็นแบบนี้ มีหลอดเลือด มีร่างกาย หลานถามว่า ร่างกายพอดีพยาบาลเรน่าไลฟ์อยู่ที่คลินิก
ทำไมเขาต้องตอบสองกันน่ะ
นะคะเอ่อ
มันก็เป็นแบบนี้
ใช่ พอเวลา พอเวลาป้าอยู่ที่คลินิกอะ
มันก็เป็นแบบนี้
ป้าต้องอธิบายคนไข้ให้เข้าใจ
เป็นแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ มีร่างกาย ได้รับคำชมจากคุณหมอแล้วยิ้มแก้มปริแล้วค่ะ เราคุมเรื่องการกินได้ดียอดเยี่ยมมากค่ะ
ทำไมเขาต้องตอบสองกับหนึ่งอะ
<coughs> พ่อแม่ตั้งใจ นี่นี่นี่แม่ดูอยู่ แม่ดูอยู่ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน ขวัญ สวัสดีค่ะก่อน
นี่แม่แม่อยู่
สวัสดีจ้า
แม่แม่อยู่นี่
นี่
แม่ แม่ขวัญอยู่นี่บอกชิ
แม่จ๋า
ขวัญอยู่นี่จ้ะ
กันนี่แม่จ๋ากันกันอยู่
ขวัญอยู่นี่จ้ะ ทำไมต้องเสียงสองด้วยเนี่ยฮะ นะคะเสียงสอง
แม่จ๋า
อืม
ฉันได้
อ่า
เอาส่งอ้อมมาจ้า
<laughs> ไฟเบอร์ ไฟเบอร์ตัวนี้เนี่ยมันช่วยได้ได้ยังไง มันช่วยในเรื่องของการดักจับข้าวแป้งน้ำตาล
อาทิตย์โตติโตโตติโตโต
และที่สำคัญนะทุกคนตัวเนี้ยมันทำให้เราอิ่มนานขึ้น
ติโตโตโต ทำไม
การ การที่เราจะทำ
ทำไม มี อ้อมสองตัว
สาม สามคน นับที่กี่คน นับใหม่
หนึ่งสองสาม
เอ้า ทำไมอ่ะ
ทำไมอะลูก ทำไม ทำไมมีสามคน ฮะ
แม่นแม่นเลย
เหรอ
โอ้มีคนเยอะต้องหนึ่งร้อยสี่สิบอันนี้สี่สิบเก้า
โอเค เอฟซี รออยู่
อันนี้หนึ่งร้อย
จ้าจ้า
สามสิบแปด
สามสิบแปดอ่ะ โอเค
อันนี้หนึ่งคนคนกดไลค์หนึ่งคน
<coughs> ชอบใจชุดนี้แม่กินทุกวันไหม
กินทุกวันไม่โกหกเลย
เออ เออ ตัวนี้แม่แม่กินทุกวัน คือเด็กเด็กจะไม่โกหกเพราะเรน่ากินเองนะคะทุกคน
ทำไม
เพราะว่ามันดีมาก
หนึ่งหนึ่ง
มันมันช่วยในเรื่องของการดักจับข้าวแป้งน้ำตาลไม่ร้องสิลูก
หนึ่ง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 อ้า
น้ำตาลสะสมสิบเอ็ดค่ะ
หนึ่งหนึ่งหมา
โอ้โหสิบเอ็ดนี้นะระวังนะน่ากลัวมากเลย
หนึ่งหนึ่งหมา
น่ากลัวมากเลยต้องรีบลดนะคะ
หนึ่งหนึ่งหมา
คนไข้บอกว่า
นะจ้าจ้า
เฮ้ยเธอ ฉันรู้แล้วว่ามันน่ากลัวเธอบอกได้ไหมว่าฉันต้องทำยังไง
เอ้ยทำไม จัง
<laughs> เข้าใจนะที่รักด้วยความเคารพอย่าว่ากันเรน่าไม่อยากให้ทุกคนเครียด แต่เรน่าเข้าใจว่าความรู้สึกของคุณอ่ะคุณรู้อยู่แล้ว
ขอลูก ขอลูก
แต่เราจะทำยังไง
ขอลูกขอขอลูก
ที่จะทำให้ลดน้ำตาลได้ จะทำยังไงในการลดน้ำตาลได้โดยการที่ตัวเราเองเนี่ย เราต้องเข้าใจ <laughs> พี่ฝน เห็นพี่ฝนกำลังอธิบายสอนนะคะ หนูก็เลย หนูก็เลย อันนี้เลยจ้ะ
ดูสิ
โอเคนะคะ ทีนี้เรื่องของเบาหวานเนี่ย เรน่าขออนุญาตอธิบายแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณกินข้าว กินแป้ง กินน้ำตาลนะคะ มันจะแปลงร่างกายเป็นน้ำตาลทันที ดังนั้นเรน่าขอแนะนำตัวช่วยคือตัวนี้ ตัวเนี้ยที่บางคนบอกว่า พี่เรน่าหนูทำยังไง หนูเว้นชั่วโมงการทานไม่ได้เลย เอาตัวนี้ไปช่วย มันทำให้เว้นชั่วโมงการทานได้ ส่วนตัวนี้ทำให้คุณอิ่มนานขึ้น
จะเป็นที่หนู
อิ่มนานขึ้นคือ มันเป็นไฟเบอร์ เป็นใยอาหารเฉพาะนะคะ ที่ดักจับข้าวแป้งน้ำตาล
อยู่ ในนี้เหรอ
เป็นตาลูกตาต้อกระจก แล้วทานอาหารทะเลอันตรายมากไหมคะ เอ่อ อาหารทะเลอันตรายไหม คนอื่นเขาก็ทานกันนะ ก็ไม่อันตราย
น้ำตาลสะสมสิบเอ็ดค่ะ
โอ้
ตอนนี้กันไปตาเลไม่
โอ๊ย
สิบเอ็ดนี่แปล
กลัวตาเลเลย
กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัว
เอาตัวหนูกลัว
อืม
ทีนี้กินเป็นข้าวกล้อง
สามสีได้ไหมคะ กินข้าวกล้องได้ แต่คุณต้องรู้จักคาร์โบไฮเดรต
ดูอันนี้เหรอ
ถ้าเกิด ใช่ค่ะ ถ้าเกิดคุณกินกินคาร์โบไฮเดรต แต่คุณบอกว่าพยาบาลเรน่ากินแต่คาร์โบไฮเดรต กินข้าวกล้องข้าวสามสี แต่น้ำตาลทำไมไม่ลด ก็เพราะว่าคุณไม่เข้าใจเรื่อง carb ไง คุณยังคงกินข้าวโพด
สา ม
กินอันนั้นอันนี้อยู่ มันก็กลายเป็นน้ำตาลอยู่ดี ว่าไงลูก
ว่าไงคะ เอา
สนใจใช่ไหมคะ พิมพ์มาได้เลยค่ะ อ่า ชอบใจมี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 สนใจ เดี๋ยวนั้นเรน่าจะให้ช่องทางติดต่อค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่มีไม่ได้เอามา
นี่ไงนี่ไง อยู่ในนี้ ในกระเป๋าสีน้ำตาลนี่
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะเจ็บเจ็บเจ็บ
ในกระเป๋าสีน้ำตาล
อืม
เดี๋ยวนะหาก่อนนะ
อืม
โอ้ยเธอ
แต่เขามี <coughs> ฉันมีอันนี้มา นี่ <coughs> ขออนุญาตนะคะ วันนี้เอ่อมีครอบครัวอลเวงนิดนึงค่ะทุกคน <laughs> แต่แต่ใครที่เป็น เอฟ ซี เราจะเข้าใจเราแล้วล่ะ เราเริ่มรู้ว่า เอฟ ซี เราจะเข้าใจแล้วล่ะ
ละอา
<laughs> ไม่ตัวหนึ่งก็ตัวสองจ้าลูก
ตึง
เออเออเดี๋ยวนะก็เอาทำ <coughs> แอม นี่ ใครสนใจติดต่อทางนี้ค่ะ เห็นไหม เลิศเวลา <laughs> อุ้ยขอโทษ เด็กน้อย น่ารักค่ะ ก็อย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็แบบว่าวุ่นวายวุ่นวายหน่อยนะคะ ทุกคน สนใจทักมาช่องทางนี้ อ่ะ อ่ะ เอาไปเลย
ทางขวัญไปนอน
สนใจช่องทางนี้นะคะ ตัวนี้คือช่องทางในการลดน้ำตาล เพราะว่า
มาอา
สินค้าตัวนี้
กันนะน้องกับอา
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจะนอนแล้ว เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วค่ะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วค่ะ
เย้ บ๊ายบาย
ฮะ bye bye เลยเหรอ bye bye เลยเหรอ
บ๊ายบายเลย
เฮ้ย เพิ่งมาเอง
ลงไลน์ได้แล้ว
ได้ครึ่งชั่วโมงเอง เขาให้ไลฟ์มาราธอนถึงสามชั่วโมง มันจะไม่ bye แล้วเหรอ
กันนะบ๊ายบา
อ่า โอเค โอเคสนใจทักมาช่องทางนี้ค่ะ
ย
ที่รักทักมาก่อน วันนี้ลูกเด็กเล็กแง เยอะแยะมากมายค่ะทุกคน
ก็ได้ก็ได้
ขออนุญาตอาทักมาสนใจแล้วก็คุยกันในไลน์นะคะ ที่รักนะ ช่องเอาขอโทษ <laughs>
บ๊ายบาย
อืม เนี่ยค่ะ ช่องทางในการติดต่อ เอ่อ เรน่าจะบอกว่า
บ๊ายบาย
วันนี้ วันนี้ วันนี้ป้าจะเล่าให้ฟัง วันนี้มีคนหนึ่งโทรหาป้านะ เขาบอกว่าน้ำตาลเขาไม่ลด ขวัญ เอ้า แล้วทำไมถึงไม่ลด หารู้ไหมว่าเขาอะกินข้าวเย็นน้อย แต่เขาฉีดยาด้วยลูก แล้วเสร็จปุ๊บน้ำตาลตกเป็นลมเลย แล้วป้าก็เลยว่า เอ้า ทำยังไมถึงแบบน้ำตาลตกเพราะอะไร ป้าก็ไปหาสาเหตุ ผลปรากฏว่ากินข้าวน้อยในมื้อเย็น
แม่ อันนี้ได้ใส่อะไรนะ
ใส่มั้ง
เออ
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ใส่
เออ
พอกินข้าวน้อย
ทุกคน
ถึงได้ไหมคะ
น้ำตาลตก จะเป็นลม รู้ไหมภรรยาเอาอะไรให้กิน น้ำผึ้ง ไม่รู้ว่าพี่เขาอยู่ในไลฟ์หรือเปล่านะ พี่จ๋าไม่ได้เลยนะ หนูอาจจะต้องพูดดุเลยนะ
บ๊ายบาย
<laughs> เอาไปละ bye bye แล้วค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
เนาะ ดังนั้นใครสนใจก็ทักมานะคะ
บ๊ายบาย
เอา bye bye แล้วค่ะ อ่า
บ๊ายบาย
ชอบใจมากดลงไลฟ์ลูกมา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เอา bye bye นะคะเจอกันพรุ่งนี้ใหม่นะอ่ะจุ๊บกันก่อน
บ๊ายบาย
จุ๊บโชว์ จุ๊บโชว์
อืม
วันนี้ขอตัวนะคะทุกคน
เอาอันนี้ก่อน
พรุ่งนี้มาเติมความรู้ใหม่นะ <laughs> บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดไลค์กดลงกดลง
แบบอ่ะอ่ะ
<coughs> ไม่ได้ลูก ต้องอย่างนี้
ของพี่เพิ่งไปตรวจมา
หนึ่งสองเจ็ด เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ตอบ เอฟ ซี ก่อนแม่